เกาหลีเริ่มใช้กฎหมาย Goo Hara แล้ว หลังพ่อแม่ที่ละเลยมาเรียกร้องมรดก Goo Hara ศิลปินสาวชาวเกาหลีใต้ที่ได้จากไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่ผ่านมา แต่เมื่อปี สองพันยี่สิบ แม่แท้ๆของเธอก็ได้มีการยื่นเรียกร้องมรดกครึ่งหนึ่งของลูกสาว แม้ว่าเธอจะทอดทิ้ง Goo Hara ไปนานนับกว่า สิบ ปี หลังจากหย่ากับสามี และไม่เคยจ่ายค่าเลี้ยงดูให้กับลูกสาวคนนี้เลยก็ตาม เรื่องนี้ทำให้กูโฮอิน พี่ชายของ Goo Hara และบรรดาแฟนคลับจำนวนมากไม่เห็นด้วยกับข้อเรียกร้องดังกล่าว จนกระทั่งเกิดการร่างกฎหมาย Goo Hara ขึ้นโดยล่าสุดเกาหลีใต้ได้อนุมัติใช้กฎหมาย Goo Hara อย่างเป็นทางการแล้ว ว่าพ่อแม่ที่ละเลยนั้นไม่มีสิทธิ์เรียกร้องมรดกจากบุตร ซึ่งกฎหมายดังกล่าวได้ระบุไว้ว่า บุคคลที่ละเมิดหน้าที่การเลี้ยงดูอย่างร้ายแรง อาทิเช่นละเลยการเลี้ยงดูบุตรอย่างมีนัยสำคัญ การแสดงความเกลียดค้าน หรือการก่ออาชญากรรมเช่น ทารุณกรรมและล่วงละเมิด บุคคลนั้นจะถูกตัดสิทธิ์จากการได้รับมรดกจากบุตรคนดังกล่าว หากการกระทำของพวกเขาได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นความจริงซึ่งกฎหมายนี้ได้ผ่านการพิจารณามาอย่างยาวนานหลายเดือน แต่อย่างไรก็ตาม กฎหมายดังกล่าวก็ไม่สามารถนำกลับไปใช้กับกรณีของ Goo Hara ได้ เนื่องจากได้มีข้อสรุปในคดีดังกล่าว ให้แม่ของเธอได้รับมรดกไปแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นกฎหมายนี้ก็ยังจะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีกในอนาคตนั่นเอง